สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Khiwdotcom นะครับ จาก part ที่แล้วนะครับ ที่เราไปตะลุยสำรวจวัด Temple ที่เหลือนะครับ ที่มันแบบเขาเรียกอะไรอะ ถ้าสังเกตทุก part นะผมชอบพูดอย่างเงี้ยแบบเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร ผมก็ไม่รู้นึกไม่ออก ก็เรียกว่า Temple แล้วกันก็วัดนั่นแหละ มันก็ตกหล่นลงไปสองวัดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากสองวัดนั้นมันมีวัดหนึ่งที่เป็นเหมือนลาวา ที่ผมใช้คำสั่งเพิ่มหัวใจต้องทะลุจอหลอดทะลุจอก็ยังตายได้นะครับ แต่ของก็ไม่มีเบาะแสสำคัญ ส่วนวันนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้จบ part นี้ไหม เพราะด้านหลังเราเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ไม่รู้ว่าต้องใช้เอฟเฟกต์เพิ่ม buff อะไรไหมนะ แต่ที่รู้คือเราไม่มีเหล็กเลยล่ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีโล่ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็อยากจะทำชุดเพชรทั้งตัวนะ แต่แบบมันแบบขี้เกียจฟาร์มอะ แล้วเราเกิดตรงนี้ก็ไม่เป็นไรลุยๆไปนะมีเหล็กนะ แต่ขี้เกียจเผา ก็ความขี้เกียจ อุ้ยมีตัวหลุดมาด้านนอกด้วยอะ เดี๋ยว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 ไอตัวพวกนี้ตีแรงมากนะ ไอตัวนี้แหละที่ผมไปเจอไอ temple ไอลาวาที่มีลาวาที่ตกหล่นไปนะมัน spawn มันอะโคตรเยอะ มาได้เวลาตะลุย จะ lag ไหมแบบตรง spawn มันน่าจะเยอะ อุ้ยแค่นี้ก็รับรู้ถึงความ lag อุ้ยโอ้โห lag จริงนะเนี่ย แล้วพี่เราลงไปทางนี้ใช่ไหมแล้วมันระเบิดอุ้ย Enderman Enderman โอ้มัน respawn ไปหมดแล้วโอ้ยแล้วก็มี creeper แล้วก็ไอ้ควาย <laughs> เอ้ยไม่ได้ด่า มันเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะไอ้นั่นแหละ ของกองโจรอะโอ้โห แม่ง spawn มาทีนึง เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ดับอีกเนี่ย โอ้โห แฮงค์เลยครับทุกคน แฮงค์เลย <laughs> เอากลับมาตรงนี้เลย กลับมาเปิดตัวใหม่ โอเค ผมขออนุญาตทุกท่านนะ ขอเปิดเป็น Peaceful นะครับ เพราะมันน่าจะเป็นที่สเปคเครื่องผมมันไม่แรงนะ แบบมันอาจจะ spawn เยอะ ขออนุญาตเปิดเป็น Peaceful นะครับทุกคน มา ผมรู้ว่าอาจจะไม่ได้อรรถรสก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Khiwdotcom เพื่อสนับสนุนนะครับ เผื่อสักวันผมอาจจะซื้อคอมหรือไม่ก็โทรศัพท์ใหม่ให้มันแรงกว่านี้นะ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ขอแค่สำรวจก่อน แล้วถ้าผมแบบทุบกอง spawn ไปสักอันหนึ่งผมก็กลับมาปรับเป็น normal นะครับ โอเค รอบนี้ไม่กลัว รอบนี้ไม่มีอะไรเลยที่เราจะกลัวเพราะมันไม่สามารถ spawn ได้ ขออนุญาตเช็คนะ เช็ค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 แต่ละห้องเคลียร์ห้องนี้ไม่มีอะไร เมื่อกี้แฮงค์เลยนะติดอยู่ตรงมุมนั้นอะโดนฆ่าด้วยโอเค ห้องนี้ที่มีไอตัว จะเรียกว่าควายก็ดูหยาบคายเหลือเกิน เรียกว่าไอทุยแล้วกัน โอเค นี่แหละ ไอห้องนี้แหละ ไอตัวเจ้าปัญหา เฮ้ย มันไม่มีอะไรเลยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว นอกจากกรง spawn คือมันไม่มีอะไร มันไม่มีกรง spawn ด้วยนะเนี่ย มันต้องมีสิ ไม่งั้นมันจะ lag ได้ไง นี่ไง เห็นอะไรแวบๆ เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นเหมือนกรง spawn แวบๆ มีไหม Hello world นี่ไงจริงด้วย กรง spawn กองโจรแน่เลยตัวโจรอะ โอเค ขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะครับ โอ้โห มีกี่อันเนี่ย มีสี่อันเลยอะในห้องนี้ ขนาดสี่อันยัง lag ขนาดเนี้ย เรามาดูกันว่าเคลียร์แล้วมันจะโล่งขึ้นไหม หรือจะ lag กว่าเดิม อาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ยังไม่มั่นใจ สรุปคือมันเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย มา ปรับเป็น normal โอเค มาปรับเป็น normal แล้ว อุ้ย ลื่นขึ้นเยอะ มัน lag กับตัวที่พวกอยู่ในกรงหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่มั่นใจ อุ้ย ไม่ขุดกรงดีกว่า ขุดหินมันเร็วกว่า แล้วตรงนี้มันจะมีอะไรไหมเนี่ย ไอ้ตรงทางที่เหมือนจะให้ลงไป ไม่มีอะไรเลย เอ้า ทุกคน ทุกคน แล้วเราจะออกจากเกาะนี้ยังไงก่อน เดี๋ยว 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 ของในตัวก็เต็ม ตอนนี้ไม่ใช่เคลียร์ของละ ขอหาเบาะแส นี่น่ะเหรอ EP ที่ฉันรอมานาน ไม่มีอะไรเลย ไม่นะ ไม่นะ ไม่มีอะไรจริงๆดิ เฮ้ย ไม่เป็นไปไม่ได้ สมุด ไม่มีอะไรบอกเลย แบบนี้ก็น่าจะเป็นสำหรับ Adventure ท่องเที่ยวเฉยๆ ตะลุยแมป โอเค มาถึงเวลาแล้วทุกคน ไม่ใช่ปิดคลิปแต่ใดๆ ตามธรรมเนียมที่ผมจะตั้งขึ้นมา เดี๋ยวเราดูกันว่าผมจะทำอะไรต่อไป สำหรับก็คือ นี่คือจบแล้วนะครับ ผมตะลุยจบหมดแล้ว ต่อไปได้เวลาสิ่งที่เราควรทำสำหรับการที่เราผิดหวัง อุ๊ย แป๊บนึง เอ้ย ปรับ peaceful เอาไม่ใช่ปรับ normal แล้วนี่หว่า เดี๋ยว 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 ก่อนอื่นเอามาก่อน อันดับต่อไป ฮ่าฮ่าฮ่า มาแล้ว โอเค ดูเหมือนว่าเกมนี้มันจะจบแล้วนะครับ แบบนี้เดี๋ยวก็ค่อยหาภาคอื่นแบบ หรือว่าแมปอื่นๆมาถ่ายให้ดูต่อนะครับ ส่วนใครที่จะดูธรรมเนียมช่องเราต่อไปนี้ก็ดูได้นะครับ ส่วนใครที่จะไปดูคลิปอื่นก็ดูได้เชิญเลยครับ แล้วนอกจากระบาย มา เราจะลุยไปแต่ละวัดกันเลยมา ไหนๆละ ขอระบายหน่อยเถอะ Temple ไปทางนี้ใช่ไหมล่ะ วัดแรก เฮ้ย เรารู้แล้ว เราไม่ต้องไประบายทุกวัด เราแค่ระบายตรงจุดเริ่มเรื่องของเราดีกว่า แต่ก่อนอื่นเราขออนุญาต spectator ดูก่อนนะครับว่า เอ้ย สำรวจดู spectator มันก็ไม่น่ามีอะไร เพราะรอบที่แล้วเราก็ spectator ไปแล้วนะ บางที่ที่เราแบบ ไอ้เช่นไอ้วัดที่มันหายไปวัดหนึ่งไม่ตรงพิกัด ก็ไม่มีอะไร เรามาดูเครื่องบินกันว่ามีอะไรไหม หรือว่าวิธี spectator แบบที่เราจะทำกันก็คือ ให้เตรียมของดังต่อไปนี้ ขอปรับเป็น peaceful เอ้ย peaceful ปรับเป็น peaceful ดีกว่าครับ มันจะได้ลื่นๆ มา อันดับที่1 เราต้องหยิบสิ่งนี้ออกมาจาก inventory นี่แหละ <laughs> นี่แหละ เครื่องบินเจ้าปัญหา จะไม่พาฉันกลับไปบนโลก เอ้ย ไม่ใช่บนโลก บนเมือง กลับเมือง กลับบ้านฉัน โดนนะ โดนซะ โดนซะ มาทุกคนเรามาดูภาพนี้ด้วยกันแล้วกัน ถือว่าเป็นการส่งท้ายแมปได้ที่น่าดูเลยเชียว อุ้ยจะแหลกปะเนี่ย ไม่ทันแล้ว ไปเลยลุย ลุย อ้าว แค่นี้ล่ะ ไม่สะใจเลย นี่ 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 จุดให้หมด จุดให้หมด มันไส้ มันไส้ อุตส่าห์แคสมาตั้งนาน ไม่ได้ออกจากเกาะ แถมผิดหวังไอ้อันสุดท้ายด้วย เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวระเบิดไประเบิดมาเจอจริง ไม่มีใช่ไหม โอเค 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 นึกว่าจะมีคมมงคมมารซ่อนไว้แบบลึกลับ น่าล้ำลึก โอ้ย แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง สำหรับช่องเรามันพอไม่ได้หรอก ขออนุญาตระเบิดวัดแรกที่เรามา เอ้ยลูกไป ใจ โอ้โห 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 เฮ้ย มัน อ๋อ ไม่ใช่ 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 เนี่ยชอบตกใจเนี่ย พอเจออะไรอย่างเงี้ย นึกว่าเราสำรวจไม่หมด โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วครับทุกคน สรุปก็คือเราออกจากเกาะนี้ไม่ได้นะครับ โอ้ เดี๋ยวผมพาไปดูสองวัดที่ตกหล่นก็ได้ไป โอเค ตรงนี้แหละ นี่แหละครับ เป็นวัดที่ตกหล่นที่แรกมั้ง เนี่ย นี่ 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 เพราะมันต้องข้ามเกาะมา นี่คือวัดที่ตกหล่นที่แรกนะครับ ที่ผมมาสำรวจแล้ว เนี่ย มีแค่นี้จริงๆ ทั้งวัด มีแค่นี้ก็เอาไปประมาณนี้เลย อือ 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 ขอระบายหน่อยเถอะ โอ้โห โอ้โห สุดยอด ตรงนี้ไม่มีเลยใช่ไหม เฮ้ย ตรงนี้มี อ๋อ มี อันนี้ผมมาเปิดกล่องแล้ว ผมมาเช็คแล้วทุกกล่อง แต่บางอันก็ยังไม่ได้เอาของไป เพราะของมันก็เกลือ เกลือจัดจัด โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูอีกวัดหนึ่งที่ผมไปตกหล่นนะครับ ที่มี2วัดที่ผมบอก พาไปดูอีกที่หนึ่ง โอเค นี่แหละมา ช่วย นี่แหละครับ วัดอีกหนึ่ง วัดอีกที่หนึ่ง นี่แหละที่ผมบอกที่มันมีลาวา นี่ไง แล้วก็ด้านล่างก็เป็นพวกกองโจรที่ผมใช้ไอ้บัฟหัวใจจนมันทะลุหลอดผมก็เนี่ยผมยังไม่ได้ขุดเลยเนี่ยผมพยายามขุดเนี่ยมีร่องรอยขุดได้แค่อันเดียว ของในกล่องก็เป็นของกากๆเหมือนเดิมเหมือนจะดีนะของในกล่องเนี่ยเหมือนจะดีแต่ก็เป็นของกากๆเหมือนเดิมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่เคยเล่นหรือว่าอุ๊ยหรือว่าเคยเห็นก็บอกวิธีมาได้นะเผื่อผมทำไม่ถูก แต่ตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วแหละครับเพราะผมระเบิดทิ้งไปหมดแล้ว โอเคมาปิดคลิปกันอย่างสวยงาม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้สำหรับเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครชอบแนว Minecraft หรือว่าโหลดแมปอะไรแบบนี้อีกเดี๋ยวผมจะหามาให้อีกนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ